สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดให้ฟรีๆรู้ก่อนออกงวดต่องวดค่ะ สูตรเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น สี่ สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สอง หลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่สาม หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สาม และหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สามค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็นำผลสามรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์หกคูณสิบหก ค่ะ เท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ หลักพันหลักร้อยไม่มีก็ใส่เลขศูนย์ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น เก้าคูณหกสิบสอง นะคะ เท่ากับ ห้าห้าแปด ค่ะ หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์ค่ะ ห้าสิบสองคูณสิบเจ็ด เท่ากับ แปดแปดสี่ หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดียวที่ได้จะได้เป็น แปด ห้า ศูนย์ สี่ หก และ เก้า ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น ศูนย์บวกแปด เท่ากับ แปด แปดบวกสี่ เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ หกบวกศูนย์ เท่ากับ หก และ เก้าบวกแปด เท่ากับ สิบเจ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ เลขเด็ดที่ได้นะคะก็จะได้เป็น ศูนย์ศูนย์เก้าหก ศูนย์ห้าห้าแปด ศูนย์แปดแปดสี่ แปดห้าศูนย์ห้า แปดสองหกเจ็ด เก้าเจ็ดแปดแปด และ เก้าสี่เจ็ดห้า ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีเลขเด็ดสองรางวัลใหญ่ๆที่เข้าเต็มๆนะคะ ที่มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรนั่นคือ แปดห้าศูนย์ห้า และ แปดสองหกเจ็ด ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลให้ฟรีรู้ก่อนออกในงวดที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบห้าคูณห้า นะคะ เท่ากับ สี่สองห้า ค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ สามคูณเจ็ดสิบสาม เท่ากับ สองหนึ่งเก้า หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ แปดสิบสองคูณหกสิบเจ็ด เท่ากับ ห้าสี่เก้าสี่ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า และ ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น สี่บวกเก้า เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด ห้าบวกห้าเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ และสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ตัวอย่างเลขเด็ดในงวดที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เต็งเลขมาเลแนวทางที่ให้จะได้เป็น ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า แปด และ เก้า สอง เก้า สาม ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย